พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอน
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นมีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี พระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงอยู่ในงานนั้น พระเยซูเจ้าทรงได้รับเชิญพร้อมกับบรรดาศิษย์มาในงานนั้นด้วย เมื่อเหล้าองุ่นหมด พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงมาทูลพระองค์ว่า เขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่าหญิงเอ๋ยท่านต้องการสิ่งใด เวลาของเรายังมาไม่ถึง พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงกล่าวแก่บรรดาคนรับใช้ว่า เขาบอกให้ท่านทำอะไร ก็จงทำเถิด ที่นั่นมีโอ่งหินตั้งอยู่6 ใบเพื่อใช้ชำระตามธรรมเนียมของชาวยิว แต่ละใบจุน้ำได้ประมาณ100 ลิตร พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาคนรับใช้ว่า จงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม เขาก็ตักน้ำใส่จนเต็มถึงขอบ แล้วพระองค์ทรงสั่งเขาอีกว่า จงตักไปให้ผู้จัดงานเลี้ยงเถิด เขาก็ตักไปให้ ผู้จัดงานเลี้ยงได้ชิมน้ำที่เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นแล้ว ไม่รู้ว่าเหล้านี้มาจากไหน แต่คนรับใช้ที่ตักน้ำรู้ดี ผู้จัดงานเลี้ยงจึงเรียกเจ้าบ่าวมาพูดว่า ใครๆเขานำเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อบรรดาแขกดื่มมากแล้วจึงนำเหล้าองุ่นอย่างรองมาให้ แต่ท่าน เก็บเหล้าอย่างดีไว้จนถึงบัดนี้ พระเยซูเจ้าทรงกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์ครั้งแรกนี้ที่หมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลี พระองค์แสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์และบรรดาศิษย์เชื่อในพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รักนี่คืออัศจรรย์ครั้งแรกในชีวิตของพระเยซูเจ้า ทรงเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้เป็นเหล้าองุ่น ในงานสมรส ที่หมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลี อันถ้าเกิดพี่น้องมีโอกาสไปแสวงบุญ ที่อิสราเอลเนี่ยมักจะพาพี่น้องเนี่ยไปหมู่บ้านกาลิลีด้วย และหมู่บ้านกาลิลีก็จะมีเหมือนเหล้า เขียนว่า wedding wine wedding แล้วกันนะเหล้าแห่งเมืองกาลิลี wine ในงานมงคลสมรสแล้วกันนะ แล้วก็สัก10 กว่าปีที่แล้วพ่อก็ไปมานะแล้วพ่อก็ซื้อไวน์ไองานแต่งงานที่เมืองคานามาด้วย2 ขวด ผ่านไป10 กว่าปีละพ่อยังไม่ได้ดื่มเลย ถ้าเกิดว่าพี่น้องจำได้เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดมิซาฉลองเนี่ยพระเยซูเจ้าทำอัศจรรย์เนี่ย ก่อนถึงวันนี้พี่น้องเตือนพ่อนิดนึงนะก็พ่อก็จะเอาไวน์10 กว่าปีที่พ่อซื้อมาเนี่ยแล้วก็เรามาลองชิมกัน ไม่รู้เน่าหรือเปล่านะแต่ว่าไวน์หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี เมือง หมู่บ้านคานาเนี่ยกับเมืองนาซาเรตเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน ในพื้นที่แอเรียนะถ้าพี่น้องขึ้นสมมติพี่น้องอยู่หมู่บ้าน กานาเนี่ยพี่น้องขึ้นบนหลังคาบ้านก็จะเห็นหมู่บ้านนาซาเรต งั้นจะเป็นเหมือนกับ ติดกันแล้วกันนะพระเยซูเจ้าอยู่นาซาเรตนี่มางานแต่งงานที่เมืองคานาสองหมู่บ้านนี้เป็นญาติพี่น้องกันแต่งงานกันแล้วก็ย้ายไปอยู่นู่นทีนี่ทีนั่นที จึงไม่แปลกที่เขียนว่าในงานนี้ แม่พระและพระเยซูเจ้าได้รับเชิญ มางานแต่งงานนี้ด้วย บ้างก็ว่า มารดาของเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่พระ จะเป็นยังไงอันนั้นไม่สำคัญ แต่สิ่งหนึ่งประการหนึ่งที่เห็นในวันนี้คือพระเยซูเจ้ามาพร้อมกับบรรดาศิษย์ แต่ไม่ใช่ศิษย์12 คนแน่ๆเพราะพระเยซูเจ้าเริ่มจะ เปิดเผยพระองค์เอง ทั้งศิษย์ที่มาในวันนี้น่าจะมีเพียงแค่5 คนเป็น5 คนแรกๆยังไม่ครบ12 คน1 ใน 5 คนน่าจะเป็นนักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสาร เพราะพระวรสารในวันนี้เราอ่านพระวรสารของนักบุญยอห์นงั้น ต้องเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นถึงจะรู้รายละเอียดทุกอย่าง รู้คำแม่พระพูดรู้คำพระเยซูเจ้าตอบและอื่นๆงั้นต้องเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์สันนิษฐานได้ว่า1 ใน 5คือยอห์นผู้เขียนพระวรสารที่เราฟังในวันนี้ น่าแปลกใจประการที่หนึ่งไม่มีชื่อนักบุญโยเซฟมาร่วมงานด้วย พระคัมภีร์บอกมีแม่พระและก็พระเยซูเจ้าพร้อมกับบรรดาศิษย์ นั้นจึงสันนิษฐานได้ว่านักบุญโยเซฟน่าจะสิ้นใจไปแล้ว จึงไม่ได้มาร่วมในงานนี้ ส่วนพระเยซูเจ้ามักจะไม่ค่อยออกงานรื่นเริงหรอก แต่พระองค์ก็มางานนี้อาจจะเป็นเพราะลูกพี่ลูกน้องแต่งงานหรือประการที่สองอาจจะเพราะว่าไม่ไว้ใจที่จะปล่อยให้แม่พระมาร่วมงานเพียงคนเดียว และก็เวลาอาจจะเย็นแล้วด้วย งั้นจึงไม่มั่นใจว่าแม่พระไปคนเดียวกับงานนี้จะปลอดภัยไหมจะมีอะไรไหมและอื่นๆพระเยซูเจ้าก็จึงมาร่วมงานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อมาถึงงานสำหรับชาวยิวกฎเกณฑ์ของชาวยิวจะเป็นกฎก็ว่าได้ จะแต่งงานกันในวันพุธ นี่เป็นกฎของโมเสสวางไว้นะชาวยิวมักจะแต่งงานตามกฎก็ต้องแต่งงานในวันพุธ ภาษาอังกฤษไม่รู้เป็นที่มาหรือเปล่านะ ภาษาอังกฤษคำว่าวันพุธเนี่ยคือ Wednesdays วันพุธแต่3ตัวแรกของคำว่า Wednesday คือ WED เนี่ย Wed เนี่ย นอกจากแปลว่าวันพุธแล้วแปลว่างานสมรสด้วยเช่นเดียวกัน จึงไม่รู้ว่าเป็นการมาจากธรรมเนียมชาวยิวหรือเปล่าว่าต้องแต่งงานวันพุธ สำหรับการแต่งงานของชาวยิวถึงเป็นงานใหญ่ เลี้ยงกันทั้งหมู่บ้านจะจัดงานเลี้ยง7 วัน แล้วสิ่งสำคัญที่ต้องขาดไม่ได้งานนั้นเลยคือเหล้าองุ่นซึ่งเป็นเหมือนจุดสำคัญเป็นเหมือนไฮไลท์รองจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือเหล้าองุ่น แล้วพี่น้องลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดเหล้าองุ่นซึ่งเป็นไฮไลท์ รองลงมาเนี่ยหมดในงานนั้น เจ้าภาพน่าจะเป็นยังไงเนี่ย ทุกคนต่างมาก็ต้องอ้าวขอไวน์หน่อยนะไวน์หน่อยนะ บอกไวน์หมดโอ้โหเสียหน้าเลยงานแต่งนี่เลิกไม่ดีเอาซะเลยถ้าเกิดอย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิดไวน์หมดในวันที่2แล้วก็เป็นลมเลยอีก5 วันจะเหลืออะไรกันเนี่ยเพราะต้องไปหาซื้อกันมาไม่ใช่หากันได้ง่ายเพื่อเตรียมสำหรับคนทั้งหมู่บ้านเนี่ย ฉะนั้นโชคดีของเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้ ที่ไวน์หมด ในความโชคร้ายของเขาแม่พระอยู่ท่ามกลางพวกเขา แม่พระสังเกตสังกาเห็นพระคัมภีร์บอกแม่พระก็ไปหาพระเยซูเจ้า ไม่ได้พูดอะไรมากเลยบอกพระเยซู เขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้วนะ คำนี้พระเยซูเจ้ารู้ทันทีเพราะเหล้าองุ่นเป็นเหมือนจุดสำคัญเป็นเหมือนกับสิ่งสำคัญในงานเลี้ยง แม่พระก็มาบอกกันว่าเนี่ยเขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้วนะ นั่นคือแม่พระใส่ใจในความทุกข์ยากในความเดือดร้อนแล้วยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือก่อนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะมาขอแม่พระอีก ดีไม่ดีเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่รู้เลยว่าเหล้าองุ่นหมดเพราะโมแต่ไปรับแขกนู่นนี่นั่นแต่เบื้องหลังเนี่ยแม่พระอยู่คอยดูว่ามีอะไรไหมที่จะสามารถช่วยเหลือได้ พระเยซูเจ้าก็บอกว่า แม่ มันยังไม่ถึงเวลาของเรานะ ดูเหมือนจะปฏิเสธ แต่พระเยซูเจ้าปฏิเสธแบบสำเนียงคงแบบไม่ได้เข้มๆหรอกนะ แม่พระก็รู้ว่าพระเยซูเจ้าเป็นคนจิตใจดีเพราะอยู่กันมา30 ปีต้องรู้ว่าลูกของเรานิสัยเป็นอย่างไร เหมือนในที่เนี้ยใครที่เป็นแม่แล้วพาลูกมาเนี่ยอย่างคุณครูเนี่ยก็ต้องรู้ว่าไอ้ลูกผู้ชายลูกผู้หญิงนิสัยเป็นยังไง แม่พระอยู่กับพระเยซูเจ้ามา30 ปีไม่รู้หรือว่าพระเยซูเจ้าเป็นคนใจอ่อน ขี้สงสารพร้อมช่วยเหลือแต่ปากบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเรานะแม่หรือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็ไม่ได้ขอให้เราช่วยซะหน่อยนะ คงปฏิเสธไปแบบไกลๆเล็กน้อย แม่พระรู้เลยว่าไอ้ปฏิเสธอย่างเนี้ย เดี๋ยวก็ทำให้ พระคัมภีร์เขียนต่อไปว่า แม่พระ จึงไปหาคนรับใช้นะ แล้วบอกกับคนรับใช้ว่าถ้าเกิดชายคนนี้ เขาบอกให้ท่านทำอะไรนะ แม้จะดูไม่น่าเชื่อนะแต่ทำเถอะ เห็นไหมครับว่านี่คือแม่พระรู้ใจลูกชายเป็นอย่างดีเดี๋ยวลูกชายต้องสั่งแน่ๆเลยไปบอกกับคนใช้ก่อนว่าเอ้ยถ้าไอ้คนนี้มันบอกอะไรนะทำไป บอกอะไรมาทำไปก่อนเดี๋ยวดีเองละ แล้วสุดท้ายพระเยซูเจ้าก็ทำอย่างนั้นจริงๆเรียกคนใช้มาแล้วบอกว่า ตักน้ำให้เต็มตุ่ม ไอ้คนรับใช้ก็บอกเอาเว้ยเมื่อกี้แม่พระบอกว่าไอ้นี่บอกให้ทำอะไรก็ทำ ตักน้ำให้เต็มตุ่มก็เชื่อตักเต็มตุ่ม ผลสุดท้ายน้ำที่ตักกลายเป็นเหล้าองุ่นชั้นเลิศ พระคัมภีร์ในวันนี้ต้องการบอกอะไรกับพี่น้องบ้าง ประการที่หนึ่ง ในชีวิตของเราเหมือนเจ้าภาพ มีความบกพร่องแม้นเตรียมเป็นอย่างดีแล้วเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างแต่ยังมีความบกพร่องเกิดขึ้นได้ และความบกพร่องของงานสมรสในวันนั้นคือเหล้าองุ่นหมด งั้นพี่น้องก็ลองมาสำรวจตัวเราเองซิว่าในชีวิตของเราแม้จะเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างแม้จะกระทำหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็ว่าต้องมีความบกพร่องที่อยู่ในตัวของเรา การบกพร่องของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานสมรส ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างดูตึงเครียดไปทันที งั้นชีวิตของพี่น้องอะไรที่เป็นความบกพร่องเนี่ยจะทำให้ครอบครัวตึงเครียดจะทำให้ครอบครัวไม่มีความสุข ไม่รู้จะทำยังไงกันโชคดีที่ครอบครัวนั้นมีแม่พระอยู่ปัญหาจึงได้รับความบรรเทานั้นในครอบครัวของพี่น้องถ้ามีปัญหามีความบกพร่อง จะมีปัญหาที่มากมายแต่อย่าลืมโชคดีของเราเหมือนกันมีแม่พระอยู่ แม่พระจะคอยบรรเทาและจะคอยช่วยเหลือเราแต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่าให้มีความบกพร่องในตัวเราเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือประการที่หนึ่ง สำหรับประการที่สองก็คือ พระเยซูเจ้านำความสุขมาสู่ครอบครัวนั้นแม้มีความบกพร่อง ในครอบครัวของเราก็เช่นเดียวกันแม้มีปัญหาแม้มีอุปสรรคมากมาย คนที่สามารถคืนความสุขให้กับครอบครัวของเราได้ คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และพระองค์สามารถทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าถ้าเราวอนขอพระองค์แล้วจะเป็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ ในเมืองคานาในวันนั้น น้ำธรรมดาแปรเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นชั้นเลิศ นี่คือพระเยซูเจ้าพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือ พี่น้องก็เช่นเดียวกันเมื่อเราวอนขออะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยความเชื่อมั่นจากพระองค์ มันจะกลายเป็นของประทานชั้นเลิศ ที่เราคาดไม่ถึงเช่นเดียวกัน เพราะอะไรที่เป็นธรรมดาธรรมดาใครๆก็ทำได้นั่นไม่ใช่พระเยซูเจ้า ถ้าพระองค์จะมอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับเรา พระองค์จะมอบสิ่งที่เรียกว่าชั้นเลิศ เหมือนเราเนี่ยจะหาซื้ออะไรทักสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเราไปต่างประเทศเนี่ยนึกถึงว่าคนนั้นจะหาซื้อของที่ระลึกอะไรให้กับใครเนี่ยเรามักเลือกสิ่งที่ดีๆที่รู้สึกว่าเขาจะพอใจ เป็นชั้นเลิศสำหรับพวกเขา พระเยซูเจ้าก็คิดถึงเราเสมอ และเมื่อพระองค์จะประทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับเราเนี่ย พระองค์จะประทานสิ่งที่เรียกว่าชั้นเลิศให้กับเรา นั้นพ่ออยากจบบทเทศของพ่อในวันนี้ โดยการบอกกับพี่น้องสองประการว่า อย่าลืมความบกพร่องหรือการทำอะไรที่อาจจะไม่สู้ดีนักเนี่ย นำความทุกข์มาสู่ครอบครัว เหมือนกับความบกพร่องของคู่สมรสหรือการเตรียมงานนำความทุกข์มาสู่ครอบครัวนั้นข้อบกพร่องของเราที่มีอะไรบ้าง แก้ได้ก็แก้ อย่าทำให้คนอื่นต้องมีความทุกข์ และประการที่สองซึ่งเป็นประการสุดท้ายในวันนี้ โชคดีของงานคานามีแม่พระอยู่ พวกเราก็เช่นเดียวกัน โชคดีของเราที่พระเยซูเจ้ามอบแม่พระให้กับเรานั้นก็ขอให้เรามีความเชื่อมีความศรัทธาในตัวแม่พระ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราจะผ่านพ้นไปได้อย่างดี ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน